Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้มี product ใหม่มานำเสนอจะเป็น monopod นะรุ่นใหม่เจ้าตัวนี้ MT เจ็ดสิบสาม หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายกับรุ่นพี่มันที่ออกมาก่อนคือ MT สิบหก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเจ้า เจ็ดสิบสาม เนี่ยออกมาใหม่มีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะครับแกะมาในแพ็คกล่องก็จะเจอกับตัว MT เจ็ดสิบสาม แล้วในกล่องจะให้สายคล้องข้อมือมาด้วย หนึ่ง เส้น ตัว MT เจ็ดสิบสาม วัสดุจะเป็น พี ซี ก็คือพลาสติก เอ บี เอส ตัวด้ามข้างในเนี่ยเป็นโลหะ จุดแรกเลยที่สังเกตตัวนี้ดีไซน์มามันจะเล็กกว่าตัว MT สิบหก ก็คือเวลาจับเนี่ยถนัดมือมากยิ่งขึ้น คือรู้สึกเลยถนัดมือมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะดูเล็กกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยมันลักษณะเป็นแบบเรียวลง MT สิบหก มันจะแบบใหญ่เป็นเหมือนไม้กระบองทั้งดุ้นเลยไอ้ตัวเนี้ยจะเรียวลงจับถนัดมือกว่าลวดลายตรงนี้สังเกตทำมาเหมือนเป็นหนังนะแต่เป็นพลาสติกตรงเนี้ยจับแล้วกระชับนุ่มไม่ลื่นนะถ้าเราเหงื่อออกหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ลื่นส่วนอื่นที่หัวบอลก็จะใกล้เคียงกับตัวเดิมจะปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือตัวปรับองศาตรงนี้เดิมจะเป็นเหมือนขี้ปลาอันเล็กๆมันจะหมุนยากนิดนึงอันเนี้ยหมุนง่ายปลดง่ายนิดเดียวเลยหัวบอลหมุนสามร้อยหกสิบองศานะหัวเนี้ยก็จะปรับมาใหม่เหมือนว่าจะเป็นโลหะนะตัวนี้ดูแข็งแรงส่วนตรงเนี้ยเกลียวหนึ่งต่อสี่ก็จะเหมือนรุ่นเดิม แต่ที่เพิ่มมาก็คือเรื่องของตรงนี้ถ้าเราดูรายละเอียดคือจะมียางกันลื่นตัวนั้นจะเป็นแบบเรียบๆตัวนี้จะทำมาดีกว่าเดิมอีกส่วนหนึ่งที่รุ่นเก่าไม่มีก็คือตรงเนี้ยรูคล้องสายข้อมือนี่แหละที่เขาให้มาตรงนี้มีเพิ่มให้อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ดูลึกๆเนี่ยจะไม่เห็นเลยคือเรื่องของการเก็บไอ้ตัวสามขาด้านล่าง MT เจ็ดสิบสาม เนี่ยมันจะเป็นปุ่มกดเพื่อกางออกคือง่ายๆมันจะเป็นปุ่มล็อกตัวรุ่นเดิมมันจะไม่มีตัวล็อกตัวนี้คือกดครับแล้วก็จะกางออกได้อ่าตรงเนี้ยถามว่าดีไหมดีนะเพราะว่าเราเราเก็บอย่างเงี้ยมันก็จะดูแน่นขึ้นหมายความว่าถ้าเป็นแบบรุ่นปกติไม่มีเดือยล็อกเนี่ยเวลาเราพับใช่ไหมเหมือนกับมันมาชนกันอย่างเดียวส่วนข้อดีนะครับของการที่เป็นลักษณะปุ่มนี้คือไงอย่างระบบเดิมๆเนี่ยที่ไม่มีปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นเดือยที่ไปขบกันแต่ละขาแต่ทีเนี้ยจะเจอปัญหาคือเวลาเราง้างออกเนี่ยมันต้องมานั่งง้างขาเองซึ่งบางครั้งบางคนง้างแรงไปเนี่ยไอ้ขาเดือยนะหักปุ๊บมันจะล็อกไม่อยู่เลยอันนี้ง่ายนิดเดียวครับคุณกดออกมันก็จะปลดล็อกเดือยมาให้หมดละอ่าตรงนี้เป็นข้อดีนะที่ปรับเปลี่ยนมากางออกมาหน้าตาก็จะเหมือนเดิมเลยแต่จุดต่างอีกจุดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในคือนี่ความสูงครับตัวนี้มีให้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้อปรับได้ห้าระดับความสูงเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเซนติเมตรถึงห้าสิบห้าเซนติเมตรซึ่งถือว่าสูงเลยนะตัวนี้การรับน้ำหนักสเปคเขาเขียนว่าหนึ่งกิโลกรัมรับได้หนึ่งโลนะแต่จริงๆแล้วผมแนะนำนะตัวนี้เหมาะกับสมาร์ทโฟนกับกล้องพวกตัวที่ไม่ใหญ่มากคนที่ใช้ vlog ถ่ายอะไรเงี้ยถือว่าเล็กเพราะว่าตัวนี้คิดง่ายๆคุณพับเนี่ยแค่ยี่สิบเซนใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยแต่ยืดได้ที่ห้าสิบห้าเซนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่คุณที่ vlog เนี่ยครอบคลุมการใช้งานแน่นอนระยะเนี้ยถือว่าตอบโจทย์นะไม่ใหญ่เกินไปไม่เทอะทะเกินไปตั้งบนโต๊ะก็ได้และขนาดก็พกพาง่ายแต่แนะนำนะครับกล้องเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยสเปคเขียนว่าโลนึงแต่ผมแนะนำว่าใช้ประมาณห้าร้อยกรัมเนี่ยกำลังดีพวก compact หรือ mirrorless ตัวเล็กๆใส่เลนส์ไม่ใหญ่อย่างเงี้ยได้แต่พวก full frame เงี้ยไม่แนะนำนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวขาตรงเนี้ยอาจจะมีรูดถ้ากล้องตัวใหญ่น้ำหนักตัวเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมค่อนข้างเบาเลยทีเดียวถือว่าเบามากนะสำหรับขาตั้ง monopod ตัวนี้ช่องเสียบ cold shoe ยังมีให้เหมือนเดิมนะปรับองศาได้ใส่ไมค์ได้ใส่ไฟต่างๆได้ จุดหนึ่งที่มันจำหนินิดนึงคือรุ่นนี้มันไม่ได้ให้หัวจับสมาร์ทโฟนมาในเซ็ตนะถ้าใครจะใช้กับสมาร์ทโฟนต้องซื้อหัวจับมือถือแยกอ่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายนะถ้าถามผมว่าถ้ามันเป็นแบบหัวแบบ two in one น่ะมีหัวสมาร์ทโฟนในตัวนี้คือมันจบเลยนะตัวเนี้ยแล้วเป็นแบบ monopod ที่ราคาไม่แรงใช้มือถือได้กล้องได้แล้วไซส์ผมว่าไซส์เนี้ยกำลังดีกำลังพกพาประมาณเนี่ยห้าสิบห้าเซนเนี่ยใช้งานง่ายอ่ะอีกจุดหนึ่งถ้าคนไม่เทียบกันทั้งสองรุ่นเลยกับ เอ็ม ที สิบหก คุณจะไม่รู้เลยนะอ่ะเนี่ยผมเทียบให้ดูหนึ่งคือเวลาหดสั้นสุดเจ้าตัวนี้สั้นกว่าข้อที่สองครับที่มันดีกว่านะที่เขาออกอัปเกรดแรกๆผมก็งงเขาออกมาทำไม ข้อที่สองคือเรื่องของความสูง เอ็ม ที สิบหก เนี่ยมันเตี้ยกว่าเยอะเลยนะเตี้ยกว่าสิบเซนเลยนะกับอีกจุดหนึ่งถ้าเราไม่ดูเราจะไม่รู้เลยคือเวลาเรากางพื้นที่ในการกางเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยใช้พื้นที่ในการกางน้อยกว่าตัวเนี้ยต้องใช้พื้นที่บนโต๊ะเยอะกว่าแล้วก็ตัวเนี้ยสังเกตนะครับมันจะเป็นลักษณะขาที่มี center column ลงไปด้านล่างถ้าเจอพื้นไม่เรียบปุ๊บมันจะตั้งไม่ได้ละเพราะ center column ตัวเนี้ยมันแทบจะติดกับพื้นละแต่เจ้าตัวเนี้ยถ้าเราเจอแบบไม่เรียบหรืออะไรเงี้ยเอียงหน่อยนึงเนี่ยตัว center column มันยังไม่ไปยันที่พื้นยังพอแบบวางได้นิดหน่อยอันนี้คือจุดต่างนะหลักๆและอีกส่วนหนึ่งตัวเนี้ยถึงมันจะใช้พื้นที่กลางน้อยกว่าบางคนบอกว่ากางแล้วมันจะแข็งแรงกว่าหรือเปล่าเพราะเนี่ยถ้าเราดูตัวด้ามเนี่ยมันห่างกันเยอะเลยนะแต่ตัวเนี้ยมันจะมีแกนค้ำข้างล่างทั้งสามขาเจ้าตัวเนี้ยจะไม่ได้ใช้ตัวแกนค้ำอย่างที่บอกมันใช้เอาเสา center column เนี่ยไปค้ำตัวเนี้ยมันเอาแกนมาค้ำมันก็เลยประหยัดพื้นที่ได้มากกว่าเทียบอีกจุดที่ผมบอกครับเบื้องต้นการจับถือผมว่าเจ็ดสิบสามจับได้ถนัดกว่าเยอะเลยถ้าเทียบกับสิบหกนะสิบหกมันจะแบบทรงกลมๆอ่ะแล้ววัสดุน่ะคือจับแล้วมันจะไม่เข้ารูปมืออ่ะไอ้ตัวเนี้ยจะเข้ารูปมือมากกว่าประมาณนี้ใครกำลังหาไม้ monopod ขนาดเล็กพกพาง่ายใช้งานกล้องตัวไม่ใหญ่มากได้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลยนะอุปกรณ์ให้มาค่อนข้างครบเสียดายอย่างเดียวครับถ้ามีหัวจับมือถือมาเนี่ยตัวนี้ number one เลยตอนนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เอ็ม ที เจ็ดสิบสาม ครับผม
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม